ครับผมชื่อโมกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนขุดไส้เดือนกันนะครับ นี่คือรูของมันนะครับ เนี่ยนี่นะครับ ก่อนอื่น เราจะต้องจับเสียนให้มันมั่นคงนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำวันนี้ไว้เลย เดี๋ยวจะหาไม่เจอ โทษตะกล้อง มันไม่ค่อยเห็นละช่วงนี้ มันเจอรูมัน เหมือนรูมันจะใหญ่มากเลย มันหายากนะแบบ
ระวังมันจะเป็นรูงูนะ
มันไม่ใช่หรอก มันคงไม่ใช่หรอกตากล้อง อุ้ย จะกัด
ดูคนมาให้กำลังใจเต็มเลย
กันแถวนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่มีนะถ้าเราไม่เจอนะให้เรา ปิดหลุมด้วยไม่งั้นมีคนมาตก เดี๋ยวมันจะหลุด ตลกฮาๆแน่นอน ถ้าหลุดมา ดีที่ใส่กางเกงใน
แล้ววันนี้จะสรุปแล้วจะได้ไหมเนี่ยไส้เดือนเนี่ย
เดี๋ยวหาดูมันใหม่ก่อน นี่ตะกล้องตรงนี้เลย อยู่ตรงเก้าอี้เลย อุ้ยเจอแล้วครับ นี่ โอ้ตัวบักเอฟเลย มันจะออกยากมาก ระวังสับตัวมันด้วยนะ ผมกลัวสับตัวมันเนี่ย ตัวมันใหญ่มากนี่
ให้โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่
เอาไปย่างกินได้เลยนะ
ทำเสร็จแล้วทำอะไรล่ะ ปล่อย <laughs> รออะไรครับผมมาสาธิตเฉยๆ โอ้น้ำหลังบ้านก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ